วันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะหรอกนะ พอดีว่าซื้อสายชาร์จตัวนี้มา นี่ เป็นยี่ห้อโรบอทค่ะนะ เป็นสายชาร์จแบบชาร์จเร็วค่ะนะเธองานจริงคือแบบ จึ้งมาก เธอคือวัสดุคือดีมากๆ เธอฉันซื้อราคาแบบไม่ถึง50บาทเธอแต่ได้แบบคุณภาพดีมากเธอดูสิ
Wow.
โอ้ นะ คือดีมากๆเลยมันเป็นสายถักเธอนะ นี่ นะ เดี๋ยวฉันให้ดูข้างหลัง นี่เธอดูเลย เธอแล้ววัสดุดีมาก เธอนี่งานแบบไม่ถึง50บาทนะเธอ คือแบบ ตรงนี้อ่ะ เขาใช้เทคโนโลยีในการผลิตนะเธอตัวนี้อ่ะนะ มีความคงทนเธอนี่นะ แบบข้อต่อตรงนี้มันจะหักง่ายใช่ไหมเขาเลยแบบ ใช้เทคโนโลยีในการผลิตเธอนี่นะ แล้วแบบข้างในนะคะเป็นทองแดงบริสุทธิ์เธอทำให้แบบเวลาส่งข้อมูลแล้วก็เวลาชาร์จมีคุณภาพมากขึ้นเธอจริงๆนะคะนะ แล้วก็ตัวหัวอลูมิเนียม USB ตัวนี้เธอเขาขึ้นรูปตามมาตรฐานเธอทำให้คุณภาพในการชาร์จคือดีมากๆเลยลูกค่ะนะ เธอบอกเลยนะนี่งาน49บาทไม่ใช่ ประมาณ50บาทอะเธอไม่เกิน50บาทอะเธอลองกดดูในตะกร้าก่อนได้เลยนะคะเธอเขามีแบบ3หัวเลยนะเขามีหัว Type C หัว Lightning แล้วก็หัว Micro USB ด้วยค่ะนะสำหรับแบบคนไหนที่แบบใช้โทรศัพท์รุ่นเก่าอยู่นะเขาก็มีรองรับนะเธอนะ เธอแนะนำเลยเธอจริงๆ สายคุณภาพดีจริงๆค่ะนะ ตัว ถ้าสายธรรมดาใช่ไหมตัว Micro USB เนี่ยเขาจะให้แบบ ความเร็วในการชาร์จ 2.4 แอมป์นะ แต่ว่าถ้าเป็นหัว Type C อ่ะเขาจะให้ถึง 3 แอมป์เลยเธอนะคะนะ
Wow.
ใครสนใจลองจิ้มในตะกร้าก่อนได้เลยนะ ฉันบอกเลยการันตีนะยอดขายด้วยในตะกร้าเธอลองเข้าไปดูได้เลยเธอนะงานคุณภาพจริงๆค่ะนะ ราคาถูกมากเธอนะไม่ถึง50บาทเธอกดดูได้เลยนะจ๊ะ สนใจจิ้มในตะกร้าได้เลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ฉันการันตีเธอฉันมารีวิวอ่ะ บ๊ายบาย